เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว พี่ไม้กางเกงขาดนะคะทุกคน
ตั้งเรื่องชีวิตอยู่กับกางเกงเนี่ย
ทำยังไงต้องเอาไปซ่อมไหมอะเอาไปซ่อมไหม
ใช่แล้ว
ต้องเอาไปซ่อมต้องเอาไปซ่อมโอเคไป
ใช่เราห้ามท้อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นกล่องกระดาษกันค่ะ
เออ มาแล้วมาแล้วหมดรถถังเลย ลงมาเออ ไปค่อยๆค่อยๆเออว้า โคตรเลยมาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเออเดี๋ยวก่อนน้องทันน้องทันฟังแม่ก่อนน้องทัน ถ้าถ้าน้องทันล้มน้องทันต้องหลับตาด้วยนะฝุ่นมันเยอะ ได้ไหมธันวาได้ไหม พี่ชายพี่ชาย เออพี่เกลไหลพี่เกลไหลพี่เกลไหลโอ้ยพี่ไม้เร็วพี่ไม้เร็วอยู่โอ้ยพี่ไม้ พี่ไม้กางเกงขาดนะคะทุกคน
ตั้งเรื่องชีวิตอยู่กับกางเกงเนี่ย
ทำยังไงต้องเอาไปซ่อมไหมอะเอาไปซ่อมไหม
ใช่แล้ว
ต้องเอาไปซ่อมต้องเอาไปซ่อมโอเคไป
ใช่ เราห้ามท้อ
ไปไป
เพราะฉะนั้น ต้องดื่มแบรนด์
มาละอะ คนมา
มันมัน
ลุกลุก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เอาลงเอาลงมาว้าย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่ไม้จะโชว์ฝีมือ ระวังระวัง
เหนื่อยเหนื่อย
ยังเหนื่อยอ่ะอ่ะต่อไปตอนนี้ธันวากำลังจะลองนะคะ ไป อุ้ยเกลลี่ไปแล้วเกลลี่ไปแล้ว เกลลี่ไปแล้ว ทำมาทำมาจับไว้ทำมาจับไว้ เฮ้ยเฮ้ยระวังโอ้ยระวัง เจ็บไหม เจ็บไหม โอเคโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ มาแล้วลากขึ้นไปลากขึ้นไป เอาดูพ่อแบงค์ไปเล่น ทุกคนตอนนี้เขาจะมาพร้อมกันนะคะสี่คันนะทุกคนพร้อมยัง หนึ่งสองสามไปว้าย
สาม
เย้คนที่สอง
เอาดีไซน์คนที่สามเอาดีไซน์คนสุดท้าย มาเดี๋ยวเรามาแข่งกันอีกรอบนึงอันนี้เราเราลองแข่งเนาะว่าใครจะมาถึงก่อนอะไปสี่ทีมสี่ทีม มา พร้อมยัง
พร้อม
อ่ะเตรียมตัวนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวถึงก่อนไม้คนที่สองพี่ใหม่สามดีไซน์สี่
มันเต็มอ่ะ มันเต็ม
อะไรเจ็บ
ไปมาสักที
ดีไซน์ปัดเออ น้องธันวาปัดเสื้อให้พี่ใหม่ปัดเสื้อปัดเสื้อ โอเคที่หนึ่งเกลลี่เกลลี่พี่ไม้แล้วพี่ใหม่นะคะแล้วก็
เกลลี่ได้ที่หนึ่ง ใช่
ดีไซน์
แองกับธันวาพ่อปองแล้วก็พี่ไม้นะ
เดี๋ยวสิรอเขานับก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เป็นทีมพ่อพ่อนะคะพ่อแบงค์พ่อป๋องนะคะแล้วก็พี่ไม้นะ
ธันวาขึ้นไปเร็วธันวาอ่ะโอเค
เออเร็ว
เสมอแล้วนะตอนนี้ไม่มีใครเสียเปรียบใครแล้วนะ
โอเคนะหนึ่งสองสามเร็ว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  พ่อแม่ที่หนึ่ง
คนที่สอง คนที่สอง
เอาพี่ไม้ที่สองพ่อป๋องที่สามเออ แรงมากแรงมาก
มันไหลเร็วด้วยครับ
มาทุกคนเรามาดูนะคะตอนนี้มีดีไซน์เกลลี่นะคะแล้วก็แม่กุ้งกับน้องธันวาธันวาเล่นกับพี่ไม้นะคะ ดูพ่อดูพ่อไป
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมาก
คนที่สาม
แม่กุ้ง ไอ้ทีมซ้ำไม่ทีมซ้ำ ทำมาไหลทำมาไหลทำมาไหลเฮ้ยทำมาไหลเองทำมาไหลเอง
ธันวาติดใจธันวาไม่กลับบ้านแน่
เออ
เอาวันนี้ไปไหนอะ
เราดูธันวาตอนกลับบ้านได้เลย
เฮ้ย
หูคีตังปอด
นู่นนะเกลลี่อยู่ตรงนู้นนะพี่ไม้ก็ยืนยืนดู น้องๆเล่นนะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะเราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะโอ้ยพี่ไม้ เราจะกลับบ้านกันแล้วเอาทุกคนทุกคนเก็บของก่อนเดี๋ยวให้น้องธันวาเล่นก่อนน้องธันวาเก่งธันวาเล่นคนเดียวก่อนนะพี่ๆเก็บของเก็บขยะก่อนเร็วเดี๋ยวเขาจะมาแล้วเดี๋ยวตำรวจมาตรวจเดี๋ยวคุณยามมาเนาะพี่ๆเก็บของก่อนน้องธันวาเล่นก่อน อ่ะไปเก็บของแล้วเก็บของ ตอนนี้มืดแล้วนะคะทุกคนนี่ ไป โอ้ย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  ระวังเจ็บนะ ไปกันทุกคนตอนนี้มืดตื้อๆเลยตอนนี้เราเก็บกล่องกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะสะอาดสะอ้านเลยนะ ไป เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะพามาไปไปไป เราจะกลับกันแล้วนะครับโอเคไหมครับ เยี่ยมมากไหนขอตัวลาไปก่อนกันเร็วบ๊ายบาย